สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับ krutik ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องรอยเท้าของสัตว์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องรอยเท้าของสัตว์ เรามาฟังนิทานกันก่อนนะคะ นิทานเรื่องรอยเท้าของใครเอ่ย เชิญชมได้เลยค่ะ
นิทานเรื่อง รอยเท้าของใครเอ่ย นี่คือรอยเท้าของใครเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะว่านี่คือรอยเท้าของใคร
อ๋อ
นี่คือรอยเท้าของลูกไก่ ลูกไก่กำลังจะเดินไปไหนนะ นี่คือรอยเท้าของใครเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะว่านี่คือรอยเท้าของใคร
อ๋อ
นี่คือรอยเท้าของลูกเป็ด ลูกเป็ดกำลังจะเดินไปไหนนะ นี่คือรอยเท้าของใครเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะว่านี่คือรอยเท้าของใคร
อ๋อ
นี่คือรอยเท้าของลูกแมว ลูกแมวกำลังจะเดินไปไหนนะ นี่คือรอยเท้าของใครเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะว่านี่คือรอยเท้าของใคร
อ้อ
นี่คือรอยเท้าของลูกม้า ลูกม้ากำลังจะวิ่งไปไหนนะ นี่คือรอยเท้าของใครเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะว่านี่คือรอยเท้าของใคร
อ๋อ
นี่คือรอยเท้าของลูกช้าง ลูกช้างกำลังจะเดินไปไหนนะ นี่คือรอยเท้าของใครเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะว่านี่คือรอยเท้าของใคร
โอ้โอ
นี่คือรอยเท้าของลูกช้าง ลูกไก่ ลูกแมว ลูกม้า และลูกเป็ด พวกเขากำลังจะไปเยี่ยมลูกฮิปโปโปเตมัสที่กำลังป่วยเป็นไข้หวัด
เย่เย่
ลูกฮิปโปโปเตมัสดีใจมากที่เพื่อนๆมาเยี่ยม คุณแม่ฮิปโปโปเตมัสเพิ่งจะทำขนมเสร็จ จึงนำขนมอร่อยๆมาให้เด็กๆกิน และนำนมอุ่นๆมาให้ลูกฮิปโปโปเตมัสดื่มหนึ่งแก้ว หายป่วยเร็วๆนะลูกฮิปโปโปเตมัส
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่ามีรอยเท้าของใครบ้างคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทบทวนเรื่องรอยเท้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะว่ารอยเท้านี้เป็นรอยเท้าของอะไรคะ เอ๊ะใครจำได้เอ่ยที่มีสามแฉกแบบนี้แล้วก็มีผังผืดแบบนี้ค่ะเป็นรอยเท้าของสัตว์ชนิดใดคะ ใครตอบได้คะ เป็นของใครคะ เป็นของใครเอ่ย มาดูเฉลยกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของเป็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูรอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไปกันนะคะ เอ๊ะสัตว์ชนิดนี้เป็นรอยเท้าของใครคะ มีสามแฉกเหมือนกัน แต่ไม่มีผังผืดคะ ใครจำได้เอ่ย เอ๊ะใครจะตอบคุณครูได้บ้างคะ เป็นรอยเท้าของใคร เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ของใครคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของไก่นั่นเองค่ะ คนไหนตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูรอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไปนะคะ เอ๊ะกลมๆแบบนี้ รอยเท้าของใครคะ ใครตอบได้เอ่ย ใครจะตอบคุณครูได้เนาะ มีกลมๆแล้วก็มีนิ้วใหญ่ๆแบบนี้ของใครคะ คุณครูใบ้ให้นิดนึงค่ะ ตัวใหญ่ๆอาศัยอยู่ในป่า คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือรอยเท้าของช้างนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไป เอ๊ะของใครคะเนี่ย ใช่ของคนไหมคะ เอ๊ะทำไมคล้ายๆของคนคะ เหมือนเท้าคนเลย เหมือนเท้าคนเลยของใครเอ่ย ใครตอบคุณครูได้คะ คุณครูใบ้ให้ก็ได้ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ อาศัยอยู่ในป่า แล้วก็ดุร้ายด้วย ของใครคะ เป็นรอยเท้าของใครคะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่า ใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของหมีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูรอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไปกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เอ๊ะ รอยเท้าของใครเอ่ย เป็นกลีบๆสองกลีบแบบนี้ ของใครเนาะ อันนี้ก็อาศัยอยู่ในป่าเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีเขาด้วย คืออะไรคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของใครคะ ของกวางนั่นเองค่ะ รอยเท้าของกวางนะคะ ก็จะมีกลีบสองกลีบนะคะ ต่อไปค่ะ รอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไป คืออะไรเอ่ย อันนี้ก็มีกลีบสองกลีบเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกลีบติดกันใช่ไหมคะ มีสองแฉก มันคืออะไรเนาะ คือรอยเท้าของใครคะ ใครตอบคุณครูได้เอ่ย เป็นของใครคะ ไหนลองช่วยกันคิดหน่อยสิคะว่าคือของใครเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ รอยเท้าใครคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของหมูนั่นเองค่ะ มีสองแฉกนะคะ เรามาดูรอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไปค่ะ ว่าเป็นรอยเท้าของใคร เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้คะ มีกี่นิ้วคะ มี4นิ้ว เป็นรอยเท้าที่มี4นิ้ว แล้วก็มีปุ่มตรงปลายเท้าด้วย คือรอยเท้าของใครคะ ใครตอบคุณครูได้เอ่ย ช่วยกันคิดหน่อยค่ะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ของใครคะ เดี๋ยวคุณครูใบ้ให้นิดนึงนะคะ ชอบออกมาตอนฝนตก แล้วก็เสียงร้องดังอบอบ คือรอยเท้าของใครคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของกบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอยเท้าสัตว์ชนิดต่อไปนะคะ ว่าคือรอยเท้าของอะไรค่ะ เอ๊ะจะเป็นรอยเท้าของสัตว์ชนิดไหนคะเนี่ย อุ๊ยมีกลีบสองกลีบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเล็กกว่า ใช่รอยเท้าของกวางไหมคะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะไม่ใช่แน่นอนค่ะ เพราะของกวางนะคะ ปลายจะแหลมนะคะ อันนี้ไม่แหลมนะคะ ของใครคะ ใครตอบคุณครูได้เอ่ย คุณครูใบ้ให้นิดนึงนะคะ เสียงร้องมอมอ คืออะไรคะ คือสัตว์ชนิดอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันก่อนนะคะว่าคืออะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือวัวนั่นเองค่ะ เมื่อกี้เป็นรอยเท้าของวัวนะคะ รอยเท้าของวัวก็จะคล้ายๆกับรอยเท้าของอะไรคะ กวางนะคะ ต่อไปค่ะ รอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไป เอ๊ะอันนี้เป็นรอยเท้าของใครคะ เป็นรอยเท้าของสัตว์ชนิดไหนเอ่ย ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ คุณครูใบ้ให้นิดนึงค่ะ เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมากนะคะ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สัตว์ชนิดนี้ชื่อว่าอะไรคะ ม้านั่นเองค่ะ เมื่อกี้เป็นรอยเท้าของม้านะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูรอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไปกันค่ะ ดูนะคะว่าเป็นรอยเท้าของ สัตว์ชนิดไหนคะ อันนี้รอยเท้าของใครเอ่ย ใครพอจะ ทราบบ้างคะ โห มีอะไรด้วยคะ มี เล็บด้วย เล็บยาวๆด้วยนะคะ เอ๊ะต้องเป็นสัตว์ดุร้ายแน่เลย เป็นรอยเท้าของใครคะ ใครตอบคุณครูได้เอ่ย เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่า แล้วก็เรียกว่าเจ้าป่าด้วย คืออะไรคะ อ๋อใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของสิงโตนั่นเองค่ะ นะคะ รอยเท้าของสิงโตนะคะ จะมีเล็บยาวๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูรอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไปค่ะ เอ๊ะเป็นรอยเท้าของสัตว์ชนิดไหนคะเนี่ย เท้ายาวๆคล้ายๆเท้าคนใช่ไหมคะ เอ๊ะใช่เท้าคนไหมคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้จะมีแค่4นิ้วนะคะ เป็นรอยเท้าของสัตว์ชนิดไหนคะ ใครตอบคุณครูได้เอ่ย คุณครูใบ้ให้นิดนึงค่ะ อาศัยอยู่ในป่า หูยาวๆ คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของกระต่ายนั่นเองค่ะ รอยเท้าของกระต่ายนะคะ จะมี4นิ้วนะคะ คล้ายๆของคน ต่อไปค่ะ รอยเท้าของสัตว์ชนิดต่อไป อันนี้เป็นรอยเท้าของใครคะ มีแฉก3แฉกหรือว่ามี3นิ้วนะคะ เนี่ย ตามนิ้วนะคะจะเป็นหยักๆนะคะ คล้ายรอยเท้าของอะไรคะ คล้ายรอยเท้าของไก่ค่ะ คือรอยเท้าของสัตว์ชนิดใดคะ คุณครูใบ้ให้นิดนึงค่ะ ชอบบินอยู่บนท้องฟ้า คืออะไรคะ ใครตอบได้เอ่ย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ รอยเท้าของใครคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรอยเท้าของนกนั่นเองค่ะ รอยเท้าของนกนะคะ จะคล้ายๆกับรอยเท้าของไก่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องรอยเท้าของสัตว์นะคะ จำได้ไหมคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างคะที่เราเรียนไป มีรอยเท้าเป็ดใช่ไหมคะ เป็ดแล้วอะไรคะ รอยเท้าไก่นะคะ อะไรอีกคะ รอยเท้าช้าง อันนี้รอยเท้าอะไรคะ รอยเท้าหมีใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ รอยเท้ากวาง ต่อไปค่ะ รอยเท้าหมู รอยเท้าอะไรคะเนี่ย รอยเท้ากบนะคะ อันนี้รอยเท้าอะไรคะ รอยเท้าวัว ต่อไปค่ะ รอยเท้าหมา รอยเท้าอะไรคะ รอยเท้าสิงโตนะคะ รอยเท้าของกระต่าย รอยเท้าสุดท้ายก็คือ รอยเท้าของนกนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ หน้า 7คำสั่งก็คือให้เด็กๆกาเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ในภาพของสัตว์ให้สัมพันธ์กับรอยเท้าที่กำหนดให้นะคะ ให้เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ รอยเท้า แล้วก็กาเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ